ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกคนทั้งในเพจแล้วก็ใน ไลน์ แอดนะ วันนี้เรามาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ทั่วไป อ่าเราเรียนกันอนุกรมจบไปแล้วแล้วก็ฝึกทำแบบทดสอบไปแล้วทีนี้เรามาเริ่มที่คณิตศาสตร์ทั่วไป คณิตศาสตร์ทั่วไปเนี่ยถือว่ายากที่สุด ในอ่าในของคณิตศาสตร์เนี่ยถือว่า คือมันทั่วไปจริงไงไม่รู้ว่าเขาจะเอาส่วนไหนมาออกบ้าง แต่ในในในตอนเนี้ย ส่วนแรกเลยที่อยากจะมาคุยก็คือจะเอาโจทย์ จากข้อสอบจริงของปีที่แล้วที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาให้เราดู เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเรารู้ว่าปีที่แล้วเขาออกประมาณไหน ปีนี้เราก็จะได้ฝึกทำในส่วนนี้แล้วก็อย่างที่เราวิเคราะห์มาแล้วก็คือ คณิตศาสตร์ทั่วไปเนี่ยเขาจะออกเน้น เน้นไปพวกร้อยละเปอร์เซ็นต์แล้วก็การแก้สมการ เพราะฉะนั้นหลักของคณิตศาสตร์ทั่วไปที่เราจะรู้ อ่ายังไม่อยากให้น้องๆทุกคนคิดว่าคณิตศาสตร์มันยากนะ เราถ้าเราเรียนรู้ พื้นฐาน ไม่ใช่เรียนรู้พื้นฐานสิรื้อฟื้นพื้นฐาน เราก็จะสามารถทำได้พื้นฐานของคณิตศาสตร์ทั่วไปเนี่ยที่จำเป็นอะเริ่มตั้งแต่บวกลบคูณหารนะบางคนบอกว่าโหต้องไปเรียนบวกลบคูณหารเลยเหรอเราไม่ต้องไปเรียนว่าบวกคืออะไรลบคืออะไรแต่เราไปดูว่า บวกลบคูณหารน่ะเขาทำยังไงคูณยังไงหารยังไงหารสั้นหารยาวแล้วก็ บวกคูณบวกได้เท่าไหร่ลบคูณลบผลเป็นเท่าไหร่เงี้ย ถ้าลบคูณลบ ผลลบก็จะเออผลคูณจะได้บวกเงี้ยเราจะมีตรงนั้นเราเราก็น่าจะไปหาในส่วนนั้นน่ะมาอ่านซึ่งตอนเนี้ย อ่าได้อาจารย์ได้ทำโครงไว้แล้ว ว่าว่าจะเอามาคุยกับพวกเราคือเอามาติวอ่ะจะติวกันตั้งแต่บวกลบคูณหารเลยแล้วก็สมการสมการนี่ถือว่าสำคัญมาก สมการเนี่ยถือว่าสำคัญมากถ้าเราสามารถอ่านโจทย์แล้วตีออกมาเป็น เขียนออกมาเป็นสมการแล้วก็สามารถแก้สมการได้ถูกต้องเราก็จะได้คำตอบที่ถูกเนาะอันนี้เอาก็ก็เกริ่นไปเดี๋ยวเรามาลองเข้าโจทย์เลยเพราะว่าคณิตศาสตร์ทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราฝึกทำโจทย์เราจะเข้าใจ แต่ก่อนที่เราจะเข้าใจเหมือนอาจารย์บอกเราต้องเข้าใจหลักบวกลบคูณหาร หรือว่าหลักการแก้สมการ แล้วก็มีมีมีเรื่องหนึ่งก็คือ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ซึ่งถ้าใครซื้อหนังสือไปแล้วมันจะมีหลักตรงนั้นมีพวก สมการการแก้สมการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อ่ะมาดูข้อนี้ มาดูข้อนี้เขาบอกว่า อันนี้เป็นข้อสอบจริงนะ การเขียนโจทย์อาจจะไม่สมบูรณ์แบบเพราะเป็นมันเป็นการจำโจทย์กันออกมาคือเราเราเราไม่ได้ไปขอโจทย์จากกอพอมานะเขาไม่ได้ให้เราก็คือ ทุกคนทั้งทีมงานแล้วก็ลูกศิษย์ไปสอบแล้วก็ช่วยกัน ช่วยกันส่งข้อสอบมาใครจำได้อะไรมั่งก็ส่งเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเขาด้วยที่ เขาเข้าไปสอบแล้วจำข้อสอบได้เขาก็เอามาบอกบอกเราต่ออ่ะตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ข้อช้อยเนี่ยก็เป็นการสมมุติขึ้นนะ เราจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกว่าในห้องสอบเนี่ยกอพอเขาสอบว่ายังไงมานี่คือเราพูดให้ให้เข้าใจกันก่อนไม่ใช่ว่าโอ้โหได้มาหมดเลยเหรอทั้งข้อช้อยทั้งอะไรไม่ไม่ใช่อันนี้คือเราจำโจทย์มาได้แล้วตรงนี้ข้อช้อยเราก็สมมุติขึ้นอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมา เดี๋ยวอ่านโจทย์รอบหนึ่งก่อนแล้วจะฝึก อ่าแล้วจะอธิบายการคิดให้เราเราจะได้ฝึกตาม นกขายของให้หวานได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาหวานขายต่อให้คำนึงไปได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ คำนึงซื้อมาในราคา สองสามหนึ่ง สองพันสามร้อยสิบ บาทอยากทราบต้นทุนของนกซื้อมาเท่าไหร่ ตอนเนี้ย นกคือคนแรก เขาบอกว่านกขายของให้หวานมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ากี่บาท แล้วเขาบอกว่าหวานเนี่ยขายให้คำนึงเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองสามหนึ่งศูนย์ แล้วที่เขาถามคือเขาถามนกอ่ะ เรายังไม่ต้องงงนะเราค่อยๆคิดไปพอเรามาดูตามโจทย์ถ้าเราจะคิดนก ขายของให้หวาน สิบเปอร์เซ็นต์ คือต้นทุนนกเท่าไหร่เรายังไม่รู้ ตรงนี้เราก็โบไว้ให้เราดูข้อที่เรารู้อ่ะแล้วคนที่เราจะรู้ก็คือหวาน หวานขายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคา สองสามหนึ่งศูนย์ ให้เรามาหาหวานก่อน พอเราได้ต้นทุนของหวานเสร็จเราค่อยมาคิดต้นทุนของนกเดี๋ยวเราค่อยๆคิดตามกันไปนะ จากโจทย์เนี่ยเราอ่านแล้วเขาไม่ได้บอกว่านกซื้อมาเท่าไหร่ แต่ที่โจทย์ให้เรามาก็คือหวาน ซื้อไป อ่าขายไปสาม สองสามหนึ่งศูนย์ขายไปสองสามหนึ่งศูนย์ได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ คือนี้คือคือตัวขายนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาต้นทุนของหวานว่าหลักหวานซื้อมาเท่าไหร่กันแน่แล้วขายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ ได้ในราคานี้อ่ะ โจทย์ข้อนี้ หลักในการคิดนะ มันคิดได้หลายแบบนะเราจะเอาหลักร้อยละหรือ อ่าหลักร้อยละหลักการแก้สมการที่เราเรียนมาคือหลักการคณิตศาสตร์เนี่ยมันมีหลายแบบแล้วใครชอบแบบไหนใครถนัดแบบไหนก็จะเอาแบบนั้นมาคำนวณแต่อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะชอบถ้าเขาให้โจทย์มาอย่างเงี้ย ลักษณะโจทย์คือตอนนี้เรายังไม่ได้สอนกันเรื่องเทียบบัญญัติยางเนาะแต่อาจารย์จะใช้บัญญัติยางถ้าลักษณะโจทย์เขาให้มาเนี่ย เหมือนกับว่าให้ข้อมูลมาสามข้อมูล แล้วมันจะต้องหาข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่ง ก็คือข้อมูลที่สี่อาจารย์จะชอบใช้เทียบบัญญัติยางอ่ะลองดูนะ ข้อนี้ใช้หลักการเทียบบัญญัติยางเป็นการเฉลย อ่าหลักการและแนวคิดถ้าใครถนัดแบบไหนทำแบบไหนเออหนูไม่ได้ทำแบบนี้แต่ได้คำตอบแบบนี้เพราะหนูเรียนมาแบบนี้ไม่เป็นไรแล้วแต่เราคล่องแต่ถ้าหลักจับเทียบบัญญัติยางเราจะง่าย มาเริ่มจากเทียบ บัญญัติไตรยางศ์อันนี้จะหาต้นทุนของหวานก่อนนะ ต้นทุนของหวานเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราจะมาเทียบจากร้อยไปร้อยห้าเนี่ยมันก็จะมีร้อยละเข้ามา เกี่ยวข้องเหมือนกัน การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ร้อยละสมการพวกนี้เราต้องรู้แล้วก็หลักพื้นฐานบวกลบคูณหาร ถ้ามันมีเครื่องหมายเข้ามาเกี่ยวข้องมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเข้ามาเกี่ยวข้องตรงเนี้ย เราต้องรู้ เราไม่จำเป็นต้องรู้จนทุกอย่างถ่องแท้นะให้เรารู้หลัก นะอย่างในหนังสือเราจะเขียนตอนนี้อาจารย์จะเพิ่ม ตอนแรกเราไม่ได้เขียนบวกลบคูณหารเข้าไป ตอนนี้ก็เริ่มมีเหมือนกับว่าเสียงตอบรับมาว่าอย่างย้ายข้างเนี่ยฝั่งนี้ลบฝั่งนี้ไปบวกไปยังไงคูณหารกันเนี้ยเครื่องหมายก็เลย เออเดี๋ยวเพิ่มตรงนี้เข้าไป แล้วก็จะนำมาสอนในในตรงนี้เพราะว่าในหนังสือที่เราซื้อไปการบวกลบคูณพื้นฐานการบวกลบคูณหารไม่มีแต่ว่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์มีสมการมีร้อยละมีตรงนั้นให้เรา อ่าฝึกทำความเข้าใจอ่ะ หนึ่งร้อย มาร้อยห้าก็คือเรามาเทียบใส่ร้อยละคือถ้าเราซื้อของมาหนึ่งร้อยเนี่ย เราขายไปร้อยห้าคือได้กำไรห้าบาทคือห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทีเนี้ย ตัว A เนี่ยคือตัวที่ไม่ทราบค่า ไม่ทราบค่าคือเราไม่รู้ว่าหวานซื้อมาเท่าไหร่แต่รู้ว่าหวานขายไปเท่าไหร่ มันจะเนี่ยมันจะเหมือนกันก็คือเทียบจากร้อยมา อ่ะพอเราเทียบจากร้อยมาเราได้เลขมากี่ตัว เราได้เลขอ่าได้ตัวเนี้ยมาสามแล้วก็ตัวหนึ่งที่ไม่ทราบค่าเราก็เอามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ของเราหลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ของเราเลข สองคู่เนี่ยเราจะใช้คูณไขว้ เราก็จะคูณไขว้คำว่าคูณไขว้เนี่ยเอา A คูณกับร้อยห้าแล้วก็ร้อยคูณกับ อ่าสองพันสามร้อยสิบบาท <coughs> ตรงเนี้ย เราก็จะได้มาตรงนี้แล้วก็หารกันออกมาอ่ะพอตรงเนี้ยไม่มีวิธีทำหารกันออกมาได้อย่างไรเรามาฝึกวิธีการหารด้วย เพราะตรงนี้มันไม่มีศูนย์ให้ตัดนะ มันก็ต้องตั้งหารหน่อยอ่ะอาจารย์ก็มาตั้งหารไว้ให้จะได้สอน ฝึกหารไปด้วย อ่ะส่วนใหญ่ถ้าเราทำในห้องสอบอ่ะ เราทำหารยาวเนี่ยจะง่ายกว่าอันนี้คือลักษณะของหารยาวนะหารยาวก็คือตัวตั้งแล้วก็ตัวหารตรงนี้เลย เราก็ดูจากตรงเนี้ยหนึ่งร้อยห้า วิธีหารกับวิธีคูณมันจะอยู่ด้วยกันนะหลักการคิดของการหารก็คือ เราจะดูว่าเอาอะไรมาคูณกับร้อยห้านี่แล้วได้สอง สองร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย เราจะอะไรเข้ามาคูณถ้าเราดูนะตอนเนี้ย ตรงนี้มันหลักสองร้อยใช่ไหมถ้าเอาหนึ่งมาคูณมันก็จะได้ร้อยห้าแต่ถ้าเอาสองมาคูณ เราก็จะได้ประมาณสองร้อยกว่าเราก็เอาสองคูณ ร้อยห้าคูณสอง คูณสอง ตั้งอย่างนี้ดีกว่า หนึ่งร้อยห้าคูณสอง สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ใส่ศูนย์ไปทดหนึ่งตรงนี้นะ ทดหนึ่งตรงนี้ แล้วก็สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ รวมกับตัวทดหนึ่งก็จะได้หนึ่ง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะ แล้วทีนี้สองก็ไปคูณหนึ่งได้สอง ตรงเนี้ย หลักการคูณ การหลักการคูณการบวกการลบเราต้องเริ่มจากข้างหลังไป แล้วก็ต้องตั้งเลขให้มันตรง ตั้งหลักให้มันตรง อย่างตัวเนี้ย จะเอาให้ตรง เนี่ย สมมติว่าเราสองไปคูณห้าเนี่ย ตรงนี้เราก็ต้องตั้งให้มันตรง ถ้ามีอีกตัวหนึ่งคูณเนี่ย เราต้องตั้งให้มันตรงที่เราตัวที่เราคูณ เริ่มต้นจากตัวที่เราคูณแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างหน้า อ่ะ ตัวนี้ได้สองร้อยสิบแล้วนะ แล้วคูณสองเนี่ย หลักการก็คือเอาตัวไหนมาคูณแล้วได้ใกล้เคียงตัวนี้ที่สุด แล้วเอาตัวคูณเนี่ยมาใส่ข้างบนไว้ ตรงนี้เราได้สอง ได้สอง ร้อยห้าคูณสองเราคูณแล้วเมื่อกี้ได้สองร้อยสิบใช่ไหม เราก็เอามาตั้งคู่ตรงเนี้ย แล้วทีนี้เราก็จับลบกัน เอาสองร้อยสามสิบเอ็ดลบกับสองร้อยสิบ เราเดี๋ยวเราไปกันใจเย็นๆเนาะ สอนคือคือจะได้สอนทั้งหมดเลย คือมันก็จะแทรกซึมอยู่ในนี้ ก็คือสมมติว่าเราสอนเทคนิคเมื่อกี้เทียบบัญญัติยางว่าเออเราคิดอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เราก็จะมาสอนวิธีคูณและวิธีหารด้วย บางครั้งจำได้เข้าไปหมดพอจะคูณจะหาร อ้าวจะหารแบบไหน ตั้งหารไม่เป็นหรือว่าคูณไม่เป็น อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเห็นวิธีทำแบบเนี้ย เราก็จะรื้อฟื้นความจำเรามาได้แล้ว เราก็จะพอได้ บางครั้ง อ่า การหารเราไม่เคยหารนานแล้วเราก็จะจำไม่ได้ว่าเออต้องตั้งหารยังไง อ่า ตรงเนี้ย สองร้อยสามสิบเอ็ด กับสองร้อยสิบ ลบกัน ลบกันก็เหมือนเดิมจากตัวท้ายหลักหน่วยคู่กับหลักหน่วย หลักสิบคู่กับหลักสิบ หลักร้อยคู่กับหลักร้อย อ่ะ หนึ่งลบออกศูนย์ก็จะเหลือหนึ่ง สามลบออกหนึ่งก็จะเหลือสอง ลบออกหนึ่งเหลือสอง สองลบสองเหลือศูนย์ก็ไม่ต้องเติมลงไป แล้วเมื่อกี้เนี่ยเราคิดไปแค่สามตัวใช่ไหม เนี่ยจากร้อยห้ามาคิดสามเราก็จะเหลืออยู่ศูนย์อีกสามตัว เราก็เอาศูนย์ตัวแรกลงมา เอาลงมาทีละตัวนะ พอเราลงมาตรงนี้เราจะได้สองร้อยสิบ เราก็จะมาหาอีกว่าหนึ่งร้อยห้าเนี่ย คูณอะไรได้สองร้อยสิบ แล้วมาขึ้นข้างบนมันจะเป็นตัวหารไง เมื่อกี้เราเพิ่งทำไปได้สองร้อยสิบถูกไหม หนึ่งร้อยห้าเนี่ยคูณสองได้สองร้อยสิบ เราก็ไม่ต้องคูณอีกแล้ว เราก็เอาสองมา ใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะได้อ้าวไปยังไงเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้สองร้อยสิบ ลบกันลงมามันก็จะเหลือศูนย์ รวบรัดนะ เข้าใจเนาะ ตรงนี้ไม่งงนะ นี่ลบกัน ตรงนี้ก็จะเหลือศูนย์ พอเหลือศูนย์ แล้วตรงนี้เราเหลือศูนย์อีกกี่ตัวที่เรายังไม่ได้เอามาบวกลบคูณหาร เหลืออยู่สอง แล้วก็เอามาเติมข้างบนได้เลย เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ หนึ่งร้อยห้าหาร สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเนี่ย เราก็จะได้สองพันสองร้อย เห็นไหม หลักการหารเราค่อยๆหารไปทีละตัว แล้วก็ลงมา ถ้าศูนย์ ตรงเนี้ยเรายังใช้ไม่หมด เราสามารถเอาศูนย์มาเติมได้เลยข้างบน ข้อนี้ก็จะได้สองร้อย อ่า สองพันสองร้อย ถูกไหม เนี่ย สองพันสองร้อย จะเป็นต้นทุนของหวาน พอเราได้ต้นทุนของหวานเสร็จ เราก็มาทำเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิม เพราะว่า โจทย์เขาบอกว่านกขายของให้หวานได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้ คำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือร้อย เราก็จะใช้หลักการเทียบมาที่ร้อย หวาน อ่า นก ตรงนี้จะเป็นนกแล้วนะ เมื่อกี้หวานไปแล้ว นก ถ้าซื้อของมาหนึ่งร้อย ขายไปได้กำไรร้อยสิบเนี่ย อ่า ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยสิบบาท แล้ว อ่า ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ ถ้าขายไป สองพันสองร้อย ทำไมรู้ว่าขายไป สองพันสองร้อย ก็คือเป็นต้นทุนที่หวานซื้อมาไง เพราะว่าหวานซื้อจากนก อ่า พอหวานซื้อจากนก เพราะฉะนั้นต้นทุนของนก อ่า เอ่อ ตัวที่นกขายก็คือ สองพันสองร้อย แต่เรายังไม่รู้ต้นทุนว่านกซื้อมาเท่าไหร่ เราก็จะมาหา เราก็ใช้หลักการเดียวกันกับของเราเมื่อกี้ ถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมาแบบนี้ได้ เราก็ใช้วิธีคูณไขว้ อ่า พอเราคูณไขว้เราก็จะได้ อ่า หนึ่งร้อยสิบเนี่ยคูณกับ A แล้วก็ สองพันสองร้อย นี่คูณกับหนึ่งร้อย แล้วก็มาตั้งหารเหมือนเดิม ตรงเนี้ยมันมีตัวตัดได้ แล้วก็ตัดศูนย์ตัดศูนย์ ก็จะเหลือ สองพัน สองหมื่นสองพันหารสิบเอ็ด อ่ะ สองหมื่นสองพันหารสิบเอ็ด เราก็ได้คำตอบมา สองพัน แต่ได้มายังไง เดี๋ยวเรา มาหารให้ดู อาจารย์ตั้งไว้แล้ว เนี่ย เราก็มาตั้งหารเหมือนเราตั้งหารเมื่อกี้ แต่เราตัดศูนย์ออกไปแล้วข้างละหนึ่งตัว ถ้าตัดก็ต้องตัดเหมือนกันนะ ตัวหารกับตัวเข้ามาหารเนี่ยต้องตัดออกเหมือนกัน เราก็มาใช้หลักการหารเหมือนเดิม สิบเอ็ด หารกับตัวเนี้ย สองหมื่นสองพัน เนี่ย เราก็ดูทีละคู่ก่อน สิบเอ็ด หารสองไม่ลงตัว แต่เถิบมาอีกตัวหนึ่งคือ ยี่สิบสอง สิบเอ็ด หาร ยี่สิบสอง ลงตัวไหม ลงตัว เพราะว่าเราก็มาดูว่ามีตัวไหนเข้ามาคูณกับ สิบเอ็ด แล้วได้ ยี่สิบสอง เท่ากับตอนนี้เราสายตาเราดูแล้วก็รู้แล้วเนาะ สอง ใช่ไหม สอง สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณหนึ่งได้สองเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะยี่สิบสอง ลบกันลงมาตรงนี้ก็จะเหลือศูนย์ พอลบกันลงมาเหลือศูนย์ ตรงนี้เราหารง่ายแล้ว เราไม่ต้องไปไหนไกลเลย เพราะว่าเราแค่หารไปแค่สองตัว มันก็จะเหลืออยู่สามตัว คือเลขศูนย์สามตัวยังไม่ได้รับการหาร แล้วก็เอาขึ้นมาเติม เวลาเราหารเราอย่าลืมนะ บางทีเราใช้ไปแล้ว เรายังเอามาเติมอีก มันอาจจะให้คำตอบที่คลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นการหารการคูณเนี่ย เราก็ฝึกให้มันคล่อง การฝึกให้มันคล่องไม่ใช่เป็นนั่งคูณนั่งหารอย่างเดียวนะ ในการฝึกให้มันคล่องในการสอบกพคือฝึกโจทย์ พยายามฝึกโจทย์เยอะๆ ถ้ามีโจทย์เกี่ยวกับการคูณก็ฝึกคูณ ถ้ามีโจทย์เกี่ยวกับการหารก็ฝึกหาร ไม่ใช่ว่าพอเจอโจทย์เกี่ยวกับการคูณ เอาเครื่องคิดเลขที่มือถือคูณ เจอโจทย์หาร เอาเครื่องคิดเลขที่มือถือหาร เราจะไม่ได้ฝึก พอเราไปในในในห้องสอบเนี่ย เขาไม่ได้มีเครื่องคิดเลขให้เรา เราก็จะพลาดไป โอ้โห ฉันจำได้หมดเลยสูตรอะไรพวกเนี้ย แต่พอตอนหาร ฉันใช้มือถือหาร ตอนฉันฝึก อย่าพยายามอย่าใช้เนาะ ให้ทำเหมือนเหมือนที่อาจารย์สอนเนี่ย เราค่อยๆทำ ค่อยๆใจเย็นๆไป อ่า ตรงเนี้ย พอมาตรงเนี้ยเราได้ละ สองพัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ต้นทุนของนกแล้ว เห็นไหมข้อเนี้ย มันต้องแก้ แก้สมการสองตัวเลย ถึงจะได้คำตอบ เพราะฉะนั้นหลักการทำโจทย์เนี่ย เราต้องฝึก ฝึกอ่านโจทย์ให้ละเอียด แล้วตรงไหนที่เราหาคำสามารถหาคำตอบได้ในโจทย์ ให้เราหาก่อน มันก็จะนำพ่วงไปอีกคำตอบ คือไปในการหาคำตอบได้ เพราะว่าโจทย์ของคณิตศาสตร์เนี่ย เขาจะ อ่า พยายามทำให้เราอ่ะหาคำตอบให้ได้อยู่แล้ว คือเขาจะมีตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งให้เราหา เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านโจทย์เนี่ย เราต้องรู้แล้วก็ฝึกอ่ะ ต้องฝึกอ่านว่าตรงไหนจะเป็นตัวแปร ตัวไหนจะเป็นตัวที่เขากำหนดมา ซึ่งหลักการก็คือเราต้องฝึกทำข้อสอบเยอะๆ อันนี้ก็คือโจทย์ อันนี้โจทย์จริงในห้องสอบ เราก็ลองดูว่าเขาออกประมาณนี้ แล้วถ้าเราไปฝึกทำแล้วเราเจอโจทย์แบบนี้เราจะทำได้ไหม เบื้อง เบื้องต้นอย่างวันเนี้ย อ่า เมื่อวานเนี่ยที่อาจารย์ส่ง ส่งโจทย์ไป ไม่มีใครตอบมาเลยนะ ใน ไลน์ แอดไม่มีใครตอบเลย ไม่มีใครว่างทำ ไม่มีใครว่างอ่านหนังสือหรือว่าไม่ทำหรือทำแล้วไม่ส่ง อาจารย์ก็ไม่รู้ แต่อยากให้เรามีส่วนร่วมด้วยกัน เพราะว่ามันจะได้ไปในทางเดียวกัน หมายถึงว่าซื้อหนังสือไปอ่านแล้ว แล้วก็มาฝึก มาฝึกมาดูวิดีโอที่อาจารย์ส่งให้ ก็คือเป็นการย้ำให้เราได้อ่านหนังสือกันทุกวัน ให้เราได้คุยกันทุกวัน เพื่อที่จะกระตุ้น ให้เราเร่งอ่านหนังสือว่างั้นเถอะอ่านหนังสือ ใครถ้ายังไม่ได้จัดตารางอ่านหนังสือจัดเลยนะ บางคนบอกว่าไม่ว่างเลยทำงาน แต่ขอเวลาบางครั้ง ถ้าบางครั้งเรากินข้าวกินอะไรเสร็จก่อนนอนเราอาจจะมีช่วงชั่วโมงรีแลกซ์ของเราใช่ไหม ดูหนังฟังเพลงหรืออะไรตรงนั้นอ่ะ เราก็ตัดออกมาเป็นเวลาอ่านหนังสือก็ได้ คือให้จัดให้เหมาะสมกับเราอ่ะ ให้มันได้อ่านทุกวัน ให้มันได้อ่านทุกวัน ยิ่งถ้าเราไม่รู้จะเริ่มยังไง หนูไม่รู้จะเริ่มยังไงแบบงานเยอะมาก ขอทุกเช้า ดูที่อาจารย์ส่งไลน์ให้ กดเข้ามาดูหน่อย กดเข้ามาดูหน่อยว่าเออวันนี้เขาให้ทำอะไร เออวันนี้มีโจทย์ ลองทำซะหน่อยสิ เอออ๋อวันนี้เฉลย เออไปดูสิ คิดเหมือนเราไหม เราคิดถูกไหม เราคิดแบบนี้เราได้คำตอบเหมือนกัน ใช้ได้ไหม เขาคิดแบบนั้นได้คำตอบเหมือนกัน แล้วลองดูซิสองวิธี เอามาเทียบกันที่เราใช้ วิธีที่เราใช้อยู่ยากไหม แล้ววิธีที่เขาเฉลยมาง่ายไหม หรือเราจะเอาแบบใหม่ดี หรือเราจะมิกกันดี มันสามารถใช้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้น ความคิดไม่มีถูกมีผิดแต่ของคณิตศาสตร์ ในของคณิตศาสตร์ คำว่าไม่มีถูกมีผิดมันก็ต้องมีพื้น เหมือนกับว่ามีหลักอยู่บ้าง ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะทำ คิดยังไงก็วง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 แล้วได้คำตอบมันไม่ใช่ อย่างนี้อย่างสมมติว่าถ้าเราจะใช้หลักร้อยละ อย่างนี้ก็เหมือนกับเทียบบัญญัติไตรยางศ์อาจารย์ก็เทียบมาจากร้อยละนะ อาจารย์ก็เทียบจากร้อยก็เหมือนกับผสม เพราะว่ามันโจทย์มันให้มาได้สี่ตัวเนี่ย ถ้าสี่ตัวเราก็จับคูณไขว้ได้เลย ตรงนี้มันก็จะง่าย อ่ะ ข้อนี้ได้เฉลยแล้วนะ เราเฉลยตัวไหนนะเนี่ย ต้นทุนของหวาน ต้นทุนของหวาน ต้นทุนของนก โจทย์ถามต้นทุนของนกอ่ะ คุยเยอะ พอจะเฉลยงง ได้ สองพัน ใช่ไหม เราทำมาแล้ว ตรงนี้ได้คำตอบมาแล้วอ่ะ ถ้าเราดูรอบแรกเราฟังไม่ทัน หรือว่าเรายังไม่เข้าใจหลักที่อาจารย์เอามาทำเนี่ย เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยก็ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ หรือว่าดูจนกว่าเราจะเข้าใจก็ได้นะ เพราะว่ามันก็รีดูได้ในในวิดีโอเนี่ย ตรงนี้อาจารย์ก็อธิบายไว้ชัด สอนวิธีการหารให้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบการเฉลย อยากให้น้องๆทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงสองเดือนแล้วนะ อยากให้เราตั้งใจมุ่งมั่น ตั้งเป้าหมาย เชื่อได้เลยว่าทุกคนที่นั่งดูวิดีโอเนี่ย ก็คือมีเป้าหมายคือต้องสอบกอพอให้ผ่าน เพื่อได้เข้ารับราชการ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้ว เราอย่าปล่อยเป้าหมายนั้นน่ะ ให้มันเคว้งคว้าง ให้เราตั้งใจลงมืออ่านหนังสือแล้วไปคว้าเป้าหมายนั้นมา ไม่ใช่ว่าเขียนแปะไว้หรือว่าคิดไว้ หรืออะไรอย่างเงี้ย บางครั้ง ตัวเราเองเท่านั้นที่จะกำหนด คือทุกคนจะบอกจะสอนจะทุกอย่างอะ ถ้าเราไม่ลงมือทำไม่หยิบหนังสือมาอ่าน ไม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีหนังสืออยู่แล้ว มีหนังสืออยู่แล้วก็หยิบขึ้นมาอ่านได้เลยนะ บางคนสอบหลายๆรอบอะ ให้เราหยิบขึ้นมาอ่าน มันจะมีวิดีโอตัวหนึ่งที่อาจารย์ลงบอกว่า กอพอเขาออกข้อสอบเรื่องอะไรบ้าง อนุกรม สดม โอเปอเรต อะไรพวกเนี้ย ให้เราหยิบหนังสือเรามาดูว่ามันตรงไหม มีเนื้อหาพวกนี้ไหม ถ้ามีเนื้อหาพวกนี้เราเอามาอ่านมาทำความเข้าใจ เพราะว่าสอบกอพอเหมือนที่บอก เขาออกเนื้อหาเดิมทุกครั้ง แต่โจทย์เขาจะเปลี่ยนไป จะยากจะซับซ้อนแล้วแต่ปี เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่หลักมันยังอยู่เหมือนเดิม คืออนุกรมก็ยังอยู่ห้าข้อ คณิตศาสตร์ทั่วไป คณิตศาสตร์ทั่วไปตอนนี้เหลือสี่ข้อ เพราะว่ามีโอเปอเรตเข้ามาคู่ เนี่ยอาจารย์จะอธิบายไว้เรียบร้อยในตรงนั้นน่ะ แล้วเรามีหนังสืออยู่กี่เล่มอ่ะ หนังสือมันอ่านได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วยิ่งถ้าเรามีข้อมูลใหม่ๆมาอีกอย่างเนี้ย อย่างข้อมูลเนี่ยที่อาจารย์ให้วันเนี้ย ถือว่าเป็นข้อมูลที่ perfect นะ เพราะว่ามันเป็นข้อสอบของปีที่แล้วเลย ปีเนี้ยที่เราจะสอบเนี่ย ถ้าเราได้รู้ว่าปีที่แล้วเขาออกอะไรบ้างเนี่ย มันดีไหมล่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นให้เราหา แล้วทุกวันเนี้ยโซเชียลมันเยอะ หาในเน็ตในอะไรก็ได้ ทุกอย่างแล้วแต่เราถนัด เราจะหาดูวิดีโอใน YouTube อยู่อะไรอย่างของ The First Tutor ก็ลงใน YouTube ไว้ให้ ที่เราส่งลิงก์ให้ทุกวันก็เป็นลิงก์ YouTube อ่ะ วันนี้ก็คุยกันเท่านี้ กะว่า ตอนนี้เรามาขึ้นที่คณิตศาสตร์ทั่วไปแล้วใช่ไหม อาจารย์บอกว่าอยากจะคุยกันตั้งแต่บวกลบคูณหารไปเลย แล้วก็ ตอนนี้อยากจะมาคุยอันนี้อีกครั้งหนึ่งตัวที่ว่า กอพอออกอะไรบ้าง ยากง่ายแค่ไหน เราควรจะทำตัวไหนก่อน เราควรจะทำตัวไหนหลัง เราควรจะปล่อยตัวไหนไป เพื่อที่เราจะไม่เสียเวลาในการทำข้อสอบ เพราะว่าส่วนใหญ่ในการทำข้อสอบกอพเนี่ย ทำข้อสอบไม่ทันเวลา ไม่ใช่ว่าทำข้อสอบไม่ได้ คือเราอ่านไปเกือบทุกเรื่องอะ รู้ทุกเรื่อง แต่ว่าเวลาเราไปทำ เราจะไปเสียเปรียบตรงที่เราอาจจะไปเผลอทำข้อที่มันต้องใช้เวลาเยอะ แล้วพอมาเจอ อ่า เยอะ แล้วทีเนี้ย พอมันหมดเวลาเราก็ทำไม่ทัน เราก็ทำให้เราสอบไม่ผ่าน อ่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน อ่า ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคน ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็สอบกอพปี หกสิบ ผ่านกันทุกคนค่ะ